เป็นม้าบิน
เจ๋งไหมพี่นาย เออเก็บกบเกลื่อนนะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรนะพี่นายเนาะ
ร้อยหนึ่งได้
มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับตัวส้ม งงละว่าเรามีอะไร อุ้ย
ระวัง
โซ่จะหล่อขนาดนี้
พี่ยังไม่ชินอีกเหรอ
พูดเป็นคำเดียว
เออวันนี้มันหล่อจริง
คือมันถือของหนักมากเลยนะ มันก็ยัง
แค่วันนี้ใช่ไหม
เฮ้ยดูดีอ่ะพี่เพราะลูกโป่งบังหน้า
ชอบผู้ชายร็อกอ่ะ
ไม่ล็อก
ปกติไม่ค่อยอยากถ่ายรูปวันนี้อยากถ่ายคุณ
ถ่ายถ่ายแต่พี่ถ่ายไม่ค่อยถนัด
ทำไม
เป็นคนเดียวที่ออกคลิป
เอาเชือกออกก่อนไหม
เฮ้ยพี่ตาถ่ายคลิปอะไรวะไม่เอาจะลาออกจากวงการ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แล้วพี่เอาเชือกไปทำไม
พี่ถือเชือกมาทำไมอ่ะเออ
ขออนุญาตเดินไปนะคะ หนึ่งสอง
ใกล้ๆหน่อยดิ เอาใกล้ๆเออ
วันนี้หล่อว่ะ
ดูดีอ่ะ
นานๆมันจะชมนะ
เต็มที่ใช่ไหมโซ่วันเนี้ย
ครับ
โซ่ไม่ไม่ใส่ขาย
เพลงยาก
เชือกเชือกปอ
มัน
เชือกฟางเว้ยเอาเหรอ
อะไรอ่ะ
แยกไม่ออก